วันนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสามร้อยบาทนะครับจากแอปหาเงินฟรีแล้วก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจหาเงินฟรีหารายได้เสริมจากแอปหาเงินฟรีนะครับวันนี้เราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับที่ยังไม่ได้ถูกถอนไปแล้วก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของ ANC ด้วยนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปานั้นนะครับต้องทำอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวรายละเอียดก็บอกในคลิปนี้กันนะครับแล้วก็วิธีการหาเงินจากแอปนี้ต้องการต้องทำรายได้ยังไงลองสร้างรายได้ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการในแอปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะมาสอนหาเงินฟรีหรือสอนสร้างรายได้นะครับก็เป็นแอปที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับก็แอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวสารแล้วก็รับชมวิดีโอแล้วก็ทำภารกิจเล่นเกมนะครับวันนี้นะครับมีทั้งอั่งเปา มีทั้งการสร้างการสร้างรายได้ผ่านแอปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับชอบการหาอั่งเปานะก็ไปดูตอนที่หาอั่งเปา เพื่อนๆชอบสร้างรายได้ก็มาดูตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องทำการดาวน์โหลดแอป Go Daily ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะสร้างรายได้แล้วก็รับโค้ดอั่งเปานะครับก่อนสำหรับแอป Go Daily ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ได้รีวิวไปอยู่ที่ หกสิบเก้า เค หรือประมาณ หกหมื่นเก้าพัน รีวิวได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ ดาวนะครับเต็ม ห้า ดาวด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือรีวิวส่วนหนึ่งนะที่คนเขาให้มานะครับผมนะโอเคเราก็เปิดแอปนี้กันเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะให้เราทำการกดข้ามไปนะครับแล้วก็นะครับไปที่คำว่านี่ทุกคนบัญชีนะครับเพราะว่าเราต้องทำการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถสร้างรายได้แล้วก็จะไม่สามารถที่จะรับโค้ดอั่งเปาได้นั่นเองนะครับก็วิธีการเข้าสู่ระบบนะครับก็จะมีปุ่มนะหรือเมนูที่อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับปุ่มนะครับหรือเมนูที่เราจะเข้าสู่ระบบนั้นนะครับเรานะครับต้องล็อกอินนะมันก็จะมีช่องทางการล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะครับหรือไม่ก็ในส่วนของ Google หรือไม่ก็ไอ้ Google หรือ Gmail นั่นแหละนะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแนะนำให้เราเข้าสู่ระบบผ่าน Gmail นะเพราะว่ามันจะโอเคแล้วก็จะง่ายกว่าในส่วนของการในส่วนของการที่ถ้า Facebook มีปัญหาเราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ถ้า Facebook วันใดวันหนึ่งมีปัญหาในการล็อกอินนะครับหรือ Face ล่มไปเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้นะครับฉะนั้นก็เลือกดีๆนะครับเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักหน้านี้นะครับให้เรานะครับไป ทำการยืนยันตัวตนก่อนด้วยการล็อกอินนะครับอ่ะกดล็อกอินเลยนะครับ จะได้รับอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ จากนั้นให้เราไปทำการอ่านข่าวหนึ่งข่าวด้วยการที่ไปที่เมนูข่าวแล้วก็ไปรับชมข่าวนะครับ กดเข้าไปข่าวใดก็ได้เนาะแล้วก็ดูตรงนี้นะครับที่วง ขออนุญาตนะผมกดผิดนะเมื่อกี้เนาะอ่ะ ที่ตรงนี้ทุกคนนะที่มันวงกลมนะให้มันหมุนจนครบหนึ่งรอบแล้วก็มันจะเปลี่ยนแปลงเป็น กล่องของขวัญนะครับให้เรากดที่กล่องของขวัญไปเลยนะครับนี่คือการยืนยันตัวตนที่ดีที่สุดก็คือการอ่านข่าวแล้วก็การเช็คอินนะครับเมื่อเราเช็คอินแล้วก็อ่านข่าวแล้วมันจะมีให้เราใส่รหัสแนะนำนะครับระบบก็จะทราบว่าเออคนนี้เป็นคนคนนี้เชิญมานะครับฉะนั้นก็ให้เราไปใส่รหัสเชิญหรือรหัสอ้างอิงนะครับให้เรากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับมีรหัสของเพื่อนมีรหัสของคนอื่นให้ไปใส่ของเพื่อนหรือใส่ของคนอื่นก่อนถ้าไม่มีค่อยใส่รหัสนี้นะครับ S S S H C C นะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับจากนั้นให้เราไปที่หน้าบัญชีของเราใหม่แล้วก็ไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วนะครับทุกคนนะโค้ดอั่งเปาในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับมีคำว่าอะไรเอ่ยนะให้เรากดตามนี้นะครับหนึ่งก็คือกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์ก่อนนะแล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้นะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็ กดคอมเมนต์นะครับในส่วนของคลิปนี้ด้วยนะครับจากนั้นเมื่อคุณทำในสองขั้นตอนนั้นเรียบร้อยแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วคุณก็มากดนะครับในส่วนของการใส่โค้ดอั่งเปานะครับในส่วนของคลิปนี้ก็คือ มีคำว่า A N N นะครับแล้วก็ G O นะครับอ่า A N N G O D A นะครับแล้วก็ L I E นะครับอ่าแค่นี้นะครับ A N N G O D A L I E อ่ะแล้วก็กดคำว่าแลกรับนะครับอ่ะแล้วก็นะครับเราก็จะได้รับเงินนะครับหรือถ้าเราไม่ทันในส่วนการรับเงินเราจะได้รับเหรียญแทนนะครับซึ่งเหรียญนั้นอาจจะได้ประมาณสองร้อยเหรียญนะครับตามนี้ก็เป็นไปได้นะครับถ้าใครได้รับเหรียญก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าได้รับไปกี่เหรียญนะครับขอ ความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครได้รับเป็นเงินนะให้เราคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าได้รับเงินไปกี่บาทนะครับหลังจากนั้นนะของคนที่ได้รับเงินนะให้ทำตามผมต่อไปส่วนคนที่ได้รับเหรียญนะครับไม่ต้องทำตามผมนะเพราะว่าไม่สามารถทำตามได้ในส่วนของขั้นตอนนี้นะ ขั้นตอนนี้สามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับเหรียญเท่านั้นเราได้รับเงินเท่านั้นนะครับให้เรากดคำว่าถอนเงินตอนนี้และระบบจะให้เราผูกบัญชีของ True Money Wallet ของเรานะก็ให้เราผูกให้เรียบร้อยหลังจากที่เราผูกแล้วเราก็ให้เรากดคำว่ายืนยันการแลกรับจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันนะครับเรียบร้อยนะครับรอ หนึ่งถึงสาม วันด้วยกันกดคำว่ายืนยันไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็รอให้ยอดเงินเข้ามานะครับ ต่อมานะครับให้เรามาที่หน้าของภารกิจตอนนี้เราจะมาสอนสร้างรายได้กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ เราจะหาเงินด้วยวิธีการ อ่านข่าวแล้วก็ล็อกอินนะครับ เมื่อกี้เราล็อกอินแล้วอ่านข่าวต่อนะ อ่านข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเราจะทำภารกิจของการอ่านข่าวนะครับ อันนี้ก็อ่านไปนะครับ รอให้มันจับเวลาให้ครบหนึ่งรอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมจับเวลาตอนที่ผมอ่านข่าวแล้วก็อ่านจบหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่เราอ่านข่าวเรียบร้อยแล้วก็กดไปนะครับ เราก็ได้รับมาอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด เหรียญด้วยกันนะครับ จากนั้นไปที่หน้าภารกิจใหม่นะครับ นี่ทุกคนนะเราก็สำเร็จภารกิจอ่าน สาม บทความเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง บทความก็สำเร็จแล้ว ส่วนการแจ้งเตือนตรงนี้คือมันจะมาที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีหรือเปล่านะครับ อ่าไม่มีนะ ในส่วนของอ่านี่ทุกคนมีเนาะก็กดเข้าไปนะครับ นี่คือการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ ผมอ่านไปแล้ว สอง ครั้ง เหลืออีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าผมอ่านอีก หนึ่ง ครั้งครั้งนี้จบนะครับ หรือรอให้มันหมุนจนครบหนึ่งรอบเสร็จนะครับ เราจะทำภารกิจในส่วนของการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนสำเร็จด้วยกัน หนึ่ง ครั้งกับ สาม ครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันหมุนจนครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็หมุนจนครบหนึ่งรอบแล้วกดรับเหรียญไป สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญด้วยกัน แล้วก็ไปที่หน้าภารกิจนะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับในส่วนของภารกิจตอนนี้เราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ เหลือแค่การอ่านจนครบ หก ครั้งแล้วก็ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็แชร์ไปยังไลน์แล้วก็ดูวิดีโอไป สาม วิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเรากดรับภารกิจนี้ สำเร็จนะ เราทำสำเร็จแล้วกดรับเงินนะ กดรับเหรียญนะ เราจะได้กี่เหรียญนะ ตั้งแต่ สามพัน ถึง แปดพัน เหรียญนะครับ ก็กดว่า get ไปเลยนะครับ เราได้รับมาอยู่ที่ ห้าพัน กว่านะครับ แล้วก็มันมีวิดีโอเด้งเข้ามาแบบนี้ ให้เราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เมื่อเราดูจนจบไปนะครับ เราก็จะพามาที่หน้านี้ต่อนะครับ เราก็ได้รับมาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหรียญที่เขาสุ่มมาเมื่อกี้นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการทำภารกิจอื่นๆต่อก็คือ งานทำเงินก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีแอปให้เราไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จทันที อย่างเช่นแอป เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็คือว่าให้เรานะครับไปทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ อ่า อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็กดไป หรือไม่ก็ถ้าเราไม่อยากทำงานนี้ อยากทำงานอื่นล่ะ ก็ Moon Swat ก็กดไปนะครับ งานนี้จะมีรางวัลประมาณ เจ็ด ล้านกว่าเลยทุกคนนะ แต่ว่ามันให้เราเติมเงินนะครับ แอปไหนงานไหนที่ให้เราเติมเงินเราอย่าไปทำนะครับ ฉะนั้นก็ออกไปได้เลยนะครับตรงนี้นะ โอเค ไปดูงานอื่นต่อก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ก็กด go ไปแล้วก็แชร์ลิงก์ไปยังกลุ่มหาเงินต่างๆนะครับ ที่มีปลาเยอะๆนะ เราก็ไปแชร์ตรงนั้นนะครับ ถ้าหากว่าปลาเขาสนใจในสิ่งที่เราในสิ่งที่เราแชร์ไปนะเขาก็จะกัดกินไปนะครับ มันก็จะพามาที่หน้าของการโหลดแอปนั่นเองนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเงินเข้ามาแล้วทุกคนนี่ทุกคนนะยี่สิบบาท ยี่สิบสี่ บาทเนาะ ยี่สิบสี่ บาทจากที่เรานั้นได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับอั่งเปานี้สามารถที่จะทำเงินได้จริงนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นวงล้อนำโชคนะ ก็คือกดเข้าไปเป็นการหมุนสปินนะครับลุ้นในสองเหรียญนะ ไม่ใช่ลุ้น iPhone เพราะว่า iPhone เขาไม่ให้จริงนะครับ ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ ก็กดไปต่อนะ เราสามารถกดได้ทั้งหมดอยู่ที่ ห้า ครั้ง แล้วก็ถ้าเรากดไปนะครับ จนครบ สาม ครั้ง เราก็เปิดหีบสมบัติสีส้มได้นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า โอเคนะ ต่อมาก็คือเป็นการอ่านข่าวนะครับ แล้วก็ติดตามเพจ แล้วก็ยิ่งชมเพจแค่นั้นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เผื่อว่าใครสนใจหาเงินฟรี หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้แล้วก็มาถอนเงินได้เลยนะครับ สองร้อย บาท ต้องหาเหรียญอยู่ที่สอง ต้องหาเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านเหรียญถึงสามารถถอนได้อยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย บาทก็ ห้าสิบ ล้านเหรียญ หนึ่งพัน บาทก็ หนึ่งล้าน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญด้วยกันนะครับผมนะ ก็นะครับประมาณนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ